สวัสดีครับ ขณะนี้ผมกำลังเดินทางไป พบผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ไปนำคลิปของทหารผ่านศึกท่านหนึ่งมาเผยแผ่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมกัน คลิปนี้เป็นเรื่องราวของคุณตาพูน พันแดงทหารผ่านศึกในสงครามอินโดจีน อายุหนึ่งร้อยหกปี คุณตาท่านนี้เป็นทหารผ่านศึกอายุมากแล้ว แต่สภาพร่างกายของท่านนั้น ยังแข็งแรง จำผู้บังคับบัญชาได้ทุกคนทุกท่าน และองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ไม่ได้ทอดทิ้งคุณตาท่านนี้ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขต โดยนายธวัชดิลกขำวิไล รองหัวหน้าสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตจังหวัดสุพรรณบุรี และทีมงาน ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณตาพูน พันแดงที่บ้านเลขที่หนึ่งหกหกหมู่ที่สาม ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี และก็ได้ถ่ายคลิปบางช่วงบางตอน มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ของนนท์นาวินชาแนลได้ชมกัน
ร้อยห้า
ร้อยห้าปี
ร้อยห้าปี
อื
อายุร้อยห้า
ปิด
ม
ปี
ปิดปิดวิ
หนึ่งมองกล้อง
จะขึ้นหกปีเนี่ย
นะจะขึ้นจะขึ้นปีที่ร้อยหกเนี่ยแหละเกิด
นี่ นี่
ตาขอปิดวิทยุแป๊บได้ไหมครับ
เดี๋ยว ไปที่ข้าม เดี๋ยว เอาน้ำก่อนครับ
ค่ะนะไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โห โอ้โห ไม่รู้ขายแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะพอดี
ครับ
ท่านรองเขตมาใหม่
อ
ก็เลยืพามาเยี่ยมลุง
ม
เนาะ
นั่น
ขึ้น
อายุร้อย
นี่
คะ
ใครอะ
เออค่ะ จากผ่านศึกสุพรรณค่ะ
จากตา
ทหารผ่านศึก
จากเขตสุพรรณจากเขต สำนักงานสงเคราะห์
ทหารผ่านศึก
พอผ่านผ่าน
ทหารผ่านศึก สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุพรรณ
อ๋อ
อ๋อ
ที่อยู่วัดป่าเนี่ยครับ
ผมว่าเป็นทหารมันสิ
อ่าค่ะ
ครับ ก็เลยมาเยี่ยมตา
โอ้โห ดีมากดีมากครับ
ไป
นั่งก่อนครับ
ได้ครับไม่
ครับ
ไม่เป็นไร
เป็นไรครับตา
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะไปรบสงครามอะไรมาบ้างอะไรเนี่ย อายุร้อยหกปีแล้ว
ร้อยหกปีครับ
อืมหืม
ไปสงครามไหนมามั่งคะเนี่ยจำได้เปล่า
อืม
คะ
ผมนอนคิดถึงว่า เคยไปวัดป่า
วัดป่า
อ่า
ผมเคยไป
ฮะ
เมื่อก่อนไปได้
ครับ
เคยไปบ่อย
อ่าไปเที่ยวที่วัดป่าบอย
ไป ครับผมเคยไปครับ
ไปงานนะฮะหรือไปไหว้พระ
ไปเมื่อก่อน
อ๋อหรือไปที่เขตอื
เดี๋ยวนี้มาเดินไม่ได้แล้วครับ
ม เริ่มเดินไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ได้หรอก นอนอยู่วันทั้งค่ำ
และใครดูแลตาอยู่อ่ะ
หลาน
หลานสาว
หลานเจ้า
แล้วตอนนี้หลานไปไหนกัน
แล้วตอนนี้หลานไปไหนอยู่นะ
ไอ้มาไปธุระที่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
อืม
อยู่สองคนกับหลาน
อยู่สองคนกับหลานสาว
อ่าสอง
แล้วลูกอ่ะ
หลานมันเลี้ยงหุงข้าวให้กิน
แล้วลูก
อ่า
ลูกไปไหนหมดมีลูกกี่คนเนี่ย
ลูกก็ คนเล็กผู้ชาย ก็ตายไปแล้ว
อืมแล้วเหลือใครบ้าง
อืม
ในวิชิต ก็ตาย ตายไปหกเจ็ดแปดปีแล้ว
อืม
อืม
อายุเขาได้ หกสิบเจ็ดที่เขาตายอ่ะ
อ๋อ
เขาก็อายุมา เหลือลูก ลูกสาว เขาไม่ค่อยมาหรอก
อ๋อ
เขาไปอยู่บ้านทางเนี้ย
อืม อยู่ข้างในนี่ไป
เขาไม่ค่อยมาหรอก เขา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 มาไว้ไหว เขาก็อายุแปดสิบคนหนึ่ง
อืม
โอ้แปดสิบคนมีลูกทั้งหมด
โอ้แปดสิบ
ละ
กี่คนเนี่ย
ลูกอะ
อ่า
ลูกก็มีสามคน
สามคน
สามคน
ครับ
ยังอยู่ทั้งสามคนไหม
ตายไปสอง ใช่ไหมผู้ชาย
ตาย
ตาย อ่า ก็เหลือ
ลูกสาวสองคนเขาเขายังไม่ตายหรอก
อ่า
เขาอายุเขาแปดสิบ
อ่าเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้เปล่า
อืม
ไม่ได้อยู่หรอกเขาแยกบ้านไปแล้ว
อ๋อ
แยกไปนานเหนื่อยแล้ว
อืม
เขาก็ไม่ค่อยมาแล้วเขาว่าเขามาไม่ไหว
แล้วหลานสาวนี่เกิดจากลูกคนไหนคนโตคนเล็กคนอะไรหลานที่ดูอยู่เนี่ย หลานสาวอ่ะ ลูกจากลูกคนไหนเนี่ย จำไม่ได้
แต่ว่า
จำไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรแล้ว
จำไม่ได้ไม่เป็นไร
แล้วจำได้ไหมไปรบสงครามไหนมามั่งเนี่ย ผ่านสงครามอะไรมามั่ง
สงครามอินโดจีนไง
อินโดจีน
อินโดจีน
ครับ
อืมจำได้ไหมใครเป็นนาย
ผู้พันนะ
อ่า
อดงเดชจรุน
อดงเดช
อาจจะ
อดุลเดช จรูญ
หลวงอดงเดชจรุนผู้พัน
อ
อืมื
แล้วก็ผู้ช่วยผู้พันก็
ม
คุณเทศรศาสตร์
ขุนศรี
คุณศรีสรศาสตร์
คุณเทศรศาสตร์
สารศาสตร์
อ่ะ
แล้ว
อ่า
อื
ก็
ม
ผู้กองก็ ร้อยเอกสาธร
อื
โอ้โห
กาญจนารักษ์
มอื
โอ้โห
มยังจำความจำนี่ยังจำได้
จำแม่น
ได้ได้
แจ๋วเลยนะ
ผู้หมวดก็วรวิทย์เศรษฐบุตร
อ๋อ
คนนี้ยังหนุ่ม
อืม
คนนี้ยัง
ผู้
อ๋อ
หนุ่ม
หมวดเนี่ยหนุ่มหนุ่มพอใช่
อื
อ๋อ
ม
แล้วก็ ผู้จ่าของก็ ว่านเรืองกิจ จ่าที่แบกว่านเรืองกิจ
ว่านเรืองกิจ
ครับ
จ่าสิบเอก
หมู่หมู่ก็ หมู่สิบเอกสุขแก้วเหรียญ
อื
โอ้โหคุณลุงจำได้
ม
มีไหมรู้
แม่นเลยอ่ะอ่า
ยังอยู่ไหมมีไหม ไม่
<laughs> ไปมาเมื่อปีไหนจำไม่ได้จำได้ไหมคะคุณลุง
นั่นก็จะปีกว่า
อ่าไปไปสงครามมาปีไหน
เกิดมี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินทองให้นองนองมาให้ขาดสาย กินไม่ไหวกินไม่หมดอดไม่มีขอให้ท่านเป็นเศรษฐีตลอดกาล อายุยืนยาวนานจนถึงนิพพาน อย่าจำว่าคนแต่คนอยากอย่าจนว่าใคร ทำราชการให้ได้มรรคได้ผลในโยวันโนทุกขังบัลลังก์ สา
สา
สาธุครับ
ค่ะ
ธุขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่ อาอีกหน่อยหนึ่ง
นิดหน่อย
ไอ้
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะวะอะนะมะวะอะนะเทระอะนะเทระอะ ปุตตะกาโมละเพพุตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานัง ปิยตังทุตวาจิปิโสภะคะวายมราชาโนทาเวสวรรณโมรังอาหังดุกโต นะโมพุทธายะ
อื
อ่ะ
ม
สาธุครับ
ไม่ใช่เปิดเจอนะครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs>
อายุวันโนทุกขังพลัง
ครับ
สาธุสาธุขอบคุณครับตา
ครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ทุกท่านรำว่ากระรวยให้ถูกหวย
อันนี้
ครับ
ทหารผ่านศึกเหรอค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะคอนเสิร์ตค่ะ
พันศึก
ค่ะ
เนี่ยร้านที่อยู่ด้วย
สถานที่อยู่ด้วย